พี่เน่งสอน downgrade iOS ให้หน่อยสิ
จะทำไปทำไมอ่ะยิน
ก็ผมเผลออัพ iOS 26 Beta เล่นไปแล้วอะดิ
งามไส้และยิงบอกให้ แต่จะสอนให้วิธี downgrade เนี้ยสามารถทำได้ทั้ง iPhone แล้วก็ iPad ทำเองได้ที่บ้านไม่ต้องงอช่างประหยัดเงินไปได้ 300-400 บอกก่อนเลยนะครับ ใครที่อยากจะใช้ตัว beta เนี่ย backup ข้อมูลไว้ก่อนเลย ไม่งั้นข้อมูลของทุกคนเนี่ยหายแน่นอน รวมถึงคนที่ใช้ตัว beta 26 อยู่แล้วเนี่ย อันเนี้ย downgrade กลับไปข้อมูลหายนะครับ
แล้วอย่างนี้จะทำยังไงได้บ้างอะ
ก็ใช้ตัว beta ต่อไป แล้วก็รอตัวเต็มมา อันเนี้ย save ข้อมูลได้ สิ่งสำคัญสำหรับการใช้ downgrade นะครับ อย่างแรกเลยก็คือคอมพิวเตอร์พร้อมอินเทอร์เน็ตนะครับ 2. ตัวพื้นที่ความจุนะครับ ทั้ง iPhone iPad แล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์เอง 3. อย่าลืมเช็คนะครับ Apple อ่ะปล่อยให้ downgrade อ่ะเวอร์ชันอะไร อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องมีนะครับ ก็คือโปรแกรม 3U2 นะครับ เข้ามาที่ 3U2 กดที่ Smart Flash นะครับ เลือก iOS ที่ต้องการ downgrade นะครับ ตอนนี้ Apple อ่ะเปิดให้เป็นตัว iOS 18.5 นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด อันนี้ผมกดดาวน์โหลดไว้แล้ว กดที่ Flash นะครับ และกด Flash ตรงนี้อีกทีหนึ่ง เท่านี้นะครับ ตัว 3U2 อ่ะจะทำการเอา iOS ตัว 18.5 เนี่ย ลงมาในตัวเครื่องเรานั่นเอง หลังจากโหลดเสร็จนะ นี่ downgrade เป็น iOS 18.5 เรียบร้อย มาดูที่ iDevice กัน iOS เวอร์ชัน18.5 สำหรับใครที่อยากจะลองของใหม่นะ อยากลองอัพตัว beta แล้วก็มา downgrade ทีหลังเนี่ย อันเนี้ยผมบอกจริงๆว่าข้อมูลอ่ะหายแน่นอน เรื่องข้อมูลมันสำคัญจริงๆนะ เช็คดีๆ ชอบไหมชอบกดหัวใจกดติดตาม ไป